ดวงวิญญาณ มาคอยท่า จะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะจนกว่า จะเสร็จเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ลอกเชือกเก็บยอดแตงนะคะ นี่กับวิธีการ ดีจ้า เหลือแห้งมันดานั่นมา กินให้อิ่มอิ่มเอา ยายเฒ่าบ่มี คิดฮอดลูกผู้นั้นคิดต่อลูกผู้เนาะค่ะเนาะหมดเชือกพอดี หมดเชือกพอดีนะคะพี่น้อง ก็เลยมานั่งหลอกเนาะค่ะเนาะมานั่งหลอกมานั่งอ่างกับเขาให้กำลังใจกันได้เนาะค่ะเนาะบางเทื่อกะสินั่งเปิดบ้านอยู่จังสี่ละค่ะแต่ว่าเปิดไปนานๆเนาะค่ะเนาะถ้าเราเปิดนานๆก็จะมีเพื่อน กระดึงไม่ยากได้ค่ะพี่น้อง สวัสดีทุกคนด้วยจ้าเด้อขอบคุณหลายๆด้วยค่ะที่เขามาให้กำลังใจทุกคนเนาะค่ะเนาะผู้ใดว่า ไปใส่นอลูกหลาแม่มาตาจนอ่อนใจ ทนแท้เด้อ ลูกแม่เอ๋ยทนกนกลัวจะหอด จะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะจนกว่า จะเสร็จเนาะค่ะเนาะ ลูกแม่เอ๋ยของกินยายโลดบ่มีพ่อเม็ด หมูนี่หลอกบ่ดนเนาะค่ะเนาะ ทั้งนี้ ถ้าต้องปุ๋ยเพิ่นบ่งอ การมีปฏิสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน เพิ่นเอาเมื่อบ้านหมดแล้ว ลูกหลาแม่ใหญ่บ่ ยอมมา สวัสดีสวัสดีสวัสดี <laughs> เฮามานั่งเปิดบ้านนั่งไหลจะสี่กะ เหมือนกับเราพูดคนเดียวเนาะค่ะเนาะเว้าคนเดียว เอาขาทับไว้เด้อพี่น้อง <laughs> ย่างกะกะในแจ้งหน่อยเด้อค่ะเด้อ สวัสดีทักทายที่แม่นั่นกับมาเปิดบ้านเหมือนเดิมนะคะ เปิดเวลาเที่ยงเนาะค่ะเนาะ ว่าปิดเวลาเด้อค่ะเด้อเปิดบ้านเนาะค่ะ แนมไปจนว่าวุ่นจนทั่วอาราม ลอง <laughs> สารพัดน้ำเนาะค่ะเนาะสารพัดก็คือว่าบ่สารพัดดอกค่ะ สวัสดีเด้อค่ะคนรักปลานะคะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ เข้ามากับแล้วก็เอาทางมันง่าย พ่อใหญ่ก็ไปตัดหญ้าไปท่านมาหิวข้าวแล้ววะ เอาขาทับไว้เด้อพี่น้อง <laughs> ย่างกะกะแดงแจ้งหน่อยเด้อค่ะเด้อ สวัสดีทักทายเอ้ย มองหาของกินกะโลดแล้วโลดบ่ได้พ่อไปนี่ค่ะใส่หินเนาะทับไว้เนาะค่ะเนาะทับไว้อย่าให้เพิ่นอันนี่ข้างหน้าเนาะค่ะ เอาทับไว้แล้วก็นั่งโลกเอาโลกเอาแป๊บเดียวเนาะค่ะเนาะ บ่ยากเนาะค่ะแต่บางคนเพิ่นบอกว่า ฮอดยาม อยากอายเขาเด้ ลูกลาแม่เออนะคะ วันนี้มาเปิดบ้านเหมือนเดิมนะคะเวลาเที่ยงนะคะ นี่ก็ทำงานไปน้ำนี่แหละจ้ะพี่น้อง อัน เหลือแห้งมันดานั่นมา กินให้อิ่มอิ่ม หลอกบ่ยากได้อค่ะทุกปุ๋ยจ้าหลอกบ่ยากเด้อจ้าแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วนะใกล้จะเสร็จแล้วค่ะขยันส่งงานผู้ใดเบิ่งบ่เบิ่งก็สร้างคนว่าเนาะค่ะเนาะ เฮาก็ต้องขยันลงเอาไว้เนาะค่ะเนาะนั่นแหละ ถ้าวันไหนเราไม่ขยัน Facebook เขาก็ไม่ได้ยกย่องเรานะคะ10 นิ้วกาปรงตรงอัก ตรงตักของแม่ อีกกระป๋องหนึ่งเนาะค่ะเป็น2กระป๋องแต่ว่าปลูกทิ้งช่วงเวลาประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะค่ะเนาะถ้าปลูกพร้อมกันเลยคือจังเก็บยอดบ่ทันนะคะเพราะว่าเฮาบ่ได้จ้างไผเนาะค่ะเฮา แนมหาลูกและเต่า สิเอาเขามาส่งบุญลอง <laughs> สารพัดน้ำเนาะค่ะเนาะสารพัดก็คือว่าบ่สารพัดดอกค่ะ สวัสดีเด้อค่ะคนรักปลานะคะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ เขามากับกินข้าวสากนะคะนั่นแหละ ดวงวิญญาณ มาคอยทา กระดึงไม่ยากได้ค่ะพี่น้อง สวัสดีทุกคนด้วยจ้าเด้อขอบคุณหลายๆด้วยค่ะที่เขามาให้กำลังใจทุกคนเนาะค่ะเนาะผู้ใดว่าไง ทับใบทับใบใหญ่มันหลายเนาะค่ะเนาะ ฮอดย่ามเนาะค่ะเนาะหมดเชือกพอดี หมดเชือกพอดีนะคะพี่น้อง ก็เลยมานั่ง หลอกเนาะค่ะเนาะมานั่งหลอกมานั่งจัง เขาจังไปดึงอีกข้างหนึ่งนะคะมันจะดึงง่าย เพราะว่าช่วงมันยาวหลายมันก็ดึงยากเนาะค่ะเนาะนั่นแหละ นะคะ ทีนี้มันได้ คือสีนางเบาเฉยๆกะ บ่มีคำสีเบาเพราะปันใดเนาะค่ะเนาะเขาก็เลยมาเบาไปนํเฮ็ดงานไปนํเนาะค่ะเนาะแนะนำในการทำเกษตรคือเก่านี่แหละค่ะเก็บยอดแตงนะคะทุกคน <laughs> <laughs> ลอกเชือกเก็บยอดแตงจ้าเอานั่งไม่นิ่งเนาะค่ะเนาะ เปียกไหลลืมแม่ได้ แล้วบ่น่าเสือเด้อ บางทีอาจจะเพื่อนเก่าๆ AI ก็อาจจะนำส่งไปไหนเนาะค่ะเนาะบางทีก็จะไม่มาหน้าบ้าน ข้าอยู่ใต้ห่มไม้ เพิ่นกายไป สวัสดีค่ะแม่นั่นคนเก่าคนเดิมเนาะค่ะเนาะ สวัสดีทักทาย AI สวัสดีชาว Facebook สวัสดีชาวเรียวทุกท่านท่านนะคะเมื่อนี้ไว้บ่พี่น้อง <laughs> นี่ค่ะ เราก็ทำของเราไปเนาะค่ะทำงานเกษตรไปก็ทำงาน Facebook นำทำงานเจ้าของไปว่าบ่พับนี่มันสิดึงง่ายเนาะค่ะเนาะแต่คนพับมันอาจจะดึงยากหน่อยจักหน่อยเนาะค่ะเนาะทางนี้มันดึงยากเขาก็อย่าดึงมันเนาะค่ะแต่ว่าเขาดึงเพียงแต่ว่าเขาให้มันยาวซ้ำที่เขากำได้นี่ ลืมแม่แล้วบอกคำ จากว่าเว้นหรือกรรม เพิ่นปล่อยให้มา แนมหาลูกและเต่า สิเอาเขามาส่งบุญได้แต่อย่างเดียวคือว่าขยับขยับขยับเข้ามาสิ <laughs> กระแสกระแสกระแสเข้ามาสิ ปากลงใจอันเก็บยอดแตงนี่เอาเชือกถุงปุ๋ยนี่ลอกจังใดคะถึงจะได้เร็วเนาะค่ะแต่ละสำหรับไม่น่า ได้หยังกินข้าวเว้นกันเนาะทุกคนเลย ว่าแต่เฮ็ดกับข้าวกินอยู่บ่จ้าทุกคนจ้า ย่านที่สิมากินข้าวสากนะคะ ไง ทับใบทับใบใหญ่มันหลายเนาะค่ะเนาะ ต้องหัดเนาะค่ะเนาะหัดอัน เพลงอัน ดวงวิญญาณเนาะค่ะเนาะ ดวงวิญญาณกาแฟกินเด้อพี่น้องเอ้ยอยากกินกาแฟแต่ไม่มีกาแฟกินเนาะ ใส่สิได้เข้าบ้านนะพี่น้องเอ้ยไปหา เวลาว่างแล้วก็ทักทายเนาะค่ะเนาะให้กำลังใจกันไป เยี่ยมบ้านกันไปได้แล้วเนาะค่ะเรากลับด้านเพราะว่าข้างนี้มันเจ็บง่ายนะคะ ข้างนี้มันจะหลวมสักหน่อยเนาะมันไม่แน่นปอง สวัสดีคนรักปลาจ้า ลอกถุงจ้าก้มนั่งลอกถุงอยู่ค่ะ <laughs> เพื่อจะไปมัดยอดแตงค่ะก็เลยหัดอ๋อมีไผมาบ่น้อนี่สวัสดีเด้อค่ะเด้อ ไปใส่เมิดน้อนั่งคอยกัน เหลือแห้งมันดานั่นมา กินให้อิ่มอิ่ม ตอนนี้กำลังหัดเนาะค่ะเนาะกำลังหัดการเรานะคะ แต่เราก็ต้องพยายามเนาะพยายามที่จะเข้าหาเพื่อนเนาะค่ะเนาะ มีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนไปเรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะ เฮ็ดไม่ยากเลยค่ะ ทุกคนจ๋า